สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก็ก้าวสู่อาทิตย์กลางเดือนแล้วนะคะ ซึ่งเหลืออีกสองสัปดาห์ก็จะสิ้นปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาติดตามข่าวสารมาตรการเงินช่วยเหลือของรัฐกันนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะก็มีข่าวสารมาตรการของรัฐหลายมาตรการที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ และมาตรการซึ่งก็มีการดำเนินการเยียวยากันไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ยังรอนำเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะ อย่างเช่น มาตรการของขวัญปีใหม่ และวันนี้นะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลจะนำเข้าคณะรัฐมนตรี เพื่ออนุมัติเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนจะมีอะไรบ้าง และเราก็มีลิสต์เจ็ดรายการของขวัญปีใหม่นะคะ เราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง รวมไปถึงเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ข้าวงวดที่แปดและงวดที่เก้านะคะ ซึ่งก็มีตารางการโอนเงินของธกสออกมาแล้ว และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท รับสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งธกสเนี่ยก็ยังทยอยโอนต่อเนื่อง และความคืบหน้าโครงการลดต้นทุนการผลิตหรือว่าไร่ละ เจ็ดร้อย บาท รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเรานะคะก็มีการนำเสนอข่าวออกไปแล้ว แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ฝากถามมาว่า ตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ รวมทั้งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน วันนี้นะคะก็มีประกาศประชาสัมพันธ์จากทางธกสนะคะ ถึงสาเหตุที่เกษตรกรเนี่ยยังไม่ได้รับการโอนเงิน เดี๋ยวเราไปติดตามฟังรายละเอียดถึงสาเหตุที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินกันค่ะ รวมไปถึงมาตรการการเยียวยาน้ำท่วมนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพืชไร่ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากบ้านเรือนเสียหายนะคะ และตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐนะคะ ก็ได้เริ่มมีการจ่ายเงินเยียวยาแล้ว และเรานะคะไปติดตามฟังรายละเอียดกันค่ะว่าภาครัฐจะมีการจ่ายเยียวยาสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากพืชไร่ในอัตราเท่าไหร่นะคะ และการเยียวยาบ้านเรือน ซึ่งคิดตามระยะเวลาการได้รับผลกระทบนะคะ ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท รวมไปถึงสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าจะมีการประกาศผลแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ได้เมื่อไหร่ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เมื่อไหร่นะคะ และในเดือนนี้นะคะก็ยังมีเงินช่วยเหลือที่ยังเข้าอย่างต่อเนื่อง และก็ยาวไปถึงเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะคะ รวมไปถึงมาตรการเงินช่วยเหลือเฉพาะกลุ่ม ซึ่งจะสิ้นสุดลงในเดือนธันวาคมนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามฟังรายละเอียดทีละประเด็นกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ มาตรการแรกนะคะ เรามาดูมาตรการของขวัญปีใหม่ สองห้าหกหก กันนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการนำเข้าที่ประชุมนะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ เรามาดูรายชื่อของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลกันนะคะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ ก็มีการเผยรายชื่อออกมาแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ มาตรการแรกนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า ลุ้นเปิดทะเบียนของขวัญส่งท้ายปี สองห้า ห้าหกห้า หลังก่อนหน้านี้นะคะ รัฐบาลได้มีการขยายสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ไปแล้ว ล่าสุดนะคะ นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะ กล่าวว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำร่างโครงการกระตุ้นกำลังซื้อปลายปี ตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชนในช่วงปีใหม่ค่ะ เราเที่ยวด้วยกัน สองห้าหกหก คาดตัดงบบางตัวออก เบื้องต้นนะคะ มีการพิจารณาโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งต้องพิจารณาการใช้งบประมาณนะคะ โดยอาจจะตัดงบประมาณในการสนับสนุนบางตัวออกไป เนื่องจากเป็นฤดูการท่องเที่ยวนะคะ เช่น การอุดหนุนค่าตั๋วเครื่องบิน เหลือเฉพาะค่าที่พักไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนต่อห้องพัก และคูปองค่าใช้จ่าย หกร้อย บาท รวมเป็น สามพันหกร้อย บาท แต่ทั้งนี้นะคะ ยังต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมค่ะมาตรการที่สองนะคะ ช็อปดีมีคืน สองห้าหกหก ลุ้นครบเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล ซึ่งกระทรวงการคลังนะคะ ระบุว่าโครงการช็อปดีมีคืน ทางกระทรวงการคลังนะคะ ประเมินว่ายังเป็นโครงการที่น่าสนใจ ซึ่งสามารถกระตุ้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนมีรายได้สูงในระบบภาษีได้ อีกทั้งยังมีความชัดเจนเรื่องเป้าหมายนะคะ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจริง เพราะว่าเป็นการใช้ระบบภาษีมาตรการช็อปดีมีคืน เป็นการซื้อสินค้าหรือว่าค่าบริการในแต่ละครั้งค่ะ และนำใบกำกับภาษีนะคะ มาเป็นหลักฐานในการขอลดหย่อนภาษี มาตรการที่สามนะคะ กระทรวงพลังงานเสนอตรึงลดค่าไฟ กระทรวงพลังงาน เตรียมเสนอตรึงลดค่าไฟ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยนะคะ ถึงเมษายนปี สองห้าหกหก เพื่อลดค่าครองชีพ ค่าค่าไฟแพงนะคะ โดยตรึงอัตราค่าไฟฟ้า สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย ไปจนถึงไตรมาสสองของปี สองห้าหกหก หรือว่าในช่วงการคำนวณค่า เอฟ ที งวดแรกของปี สองห้าหกหก ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะ เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ มาตรการที่สี่นะคะ ขึ้นทางด่วนฟรี ของขวัญปีใหม่รัฐบาล สองห้าหกหก ขึ้นมอเตอร์เวย์ฟรี ขึ้นทางด่วนฟรี ของขวัญจากกระทรวงคมนาคมนะคะ มาตรการที่ห้านะคะ รมฟ.จัดโปรบัตรโดยสาร เอ็ม อาร์ ที Plus ราคาสุดพิเศษ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารมฟ.นะคะ ได้เตรียมมอบของขวัญส่งความสุข เนื่องจากในเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกหก ให้แก่ประชาชน มาตรการที่หกนะคะ บขส.จัดลดค่าโดยสาร ห้าเปอร์เซ็นต์ วันหยุดยาวปีใหม่ สองห้าหกหก ค่ะ บขส.นะคะ ลดค่าโดยสารให้กับลูกค้าบขส.การ์ด ที่ซื้อตั๋วโดยสารเดินทางผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ และมาตรการที่เจ็ดค่ะ โรงรับจำนำโคราชใจป๋า ไม่คิดดอกเบี้ย สาม เดือน โรงรับจำนำของเทศบาลนครราชสีมาทั้งสามแห่งนะคะ ไม่คิดอัตราดอกเบี้ย สำหรับเงินต้นที่ไม่เกิน ห้าพัน บาท และเงินต้นเกิน ห้าพัน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ เรานะคะก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าในสัปดาห์หน้านะคะ จะมีการนำเสนอรายชื่อของขวัญปีใหม่ทั้งเจ็ดรายการนี้เข้าคณะรัฐมนตรีหรือไม่ค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ เรามาดูมาตรการโครงการประกันรายได้ข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ปีการผลิต สองห้าหกห้าทับหกหก ซึ่งรัฐบาลนะคะก็มีโครงการนี้ สาม ปีต่อเนื่องแล้วนะคะ ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่สี่นะคะ และคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะคะ เป็นการประกันรายได้ข้าว ห้า ชนิด ที่มีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้แก่ ข้าวเปลือกมะลิ หนึ่งร้อยห้า ราคาประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบสี่ ตันค่ะ ข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่นะคะ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตันค่ะ ข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาประกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ตันค่ะ ข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกัน หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ตัน และข้าวเหนียวกขหกนะคะ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตันค่ะ รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม งวดนะคะ ซึ่งกรมการค้าภายในเนี่ย ก็ได้ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วทั้งหมด เก้า งวดนะคะ โดยจะโอนเงินผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส หลังจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมานะคะ สำหรับข้าวที่มีเงินส่วนต่าง ธกสนะคะ จะโอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใน สาม วันทำการนะคะ ซึ่งจะไม่นับรวมวันหยุดแล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ เรามาดูตารางส่วนต่างการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ แปด และงวดที่ เก้า กันค่ะ สำหรับเงินส่วนต่างงวดที่ แปด นะคะ ธกสเนี่ยได้เริ่มทยอยโอนให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุรอบเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ถึง สอง ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ สำหรับข้าว สี่ ชนิดที่มีส่วนต่างภายใน สาม วันทำการ นับตั้งแต่วันที่กรมการค้านะคะ เคาะราคางวดที่ แปด คือวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกห้า ก็นับไปอีก สาม วันทำการนะคะ ไม่นับวันหยุดราชการ โดยธกสนะคะ จะโอนเงินส่วนต่างงวดที่ แปด ได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไปค่ะ สำหรับงวดที่ แปด นะคะ เป็นของเกษตรกรที่ระบุวันเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองห้าหกห้า กรมการค้านะคะ ประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงไปเมื่อวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกห้า และธกสนะคะ ก็ได้เริ่มทยอยโอนเงินไปแล้วค่ะ สำหรับงวดที่ แปด ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับงวดที่ เก้า นะคะ กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคานะคะ ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองห้าหกห้าทับหกหก งวดที่ เก้า นะคะ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และระบุวันเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม สองห้ ห้าหกห้า สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะคะณความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้ข้าวกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ เก้า มีสี่ชนิดข้าวนะคะ คือข้าวเปลือกหอมมะลินะคะตันละ เจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสอง บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะตันละ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง บาท ข้าวเปลือกเจ้านะคะตันละ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาท และก็ขอแสดงความเสียใจกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเหนียวงวดที่ เก้า ด้วยนะคะ ท่านเนี่ยไม่ได้รับเงินส่วนต่างนะคะ เนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันที่รัฐบาลเนี่ยตั้งไว้ค่ะ ซึ่งตารางการโอนเงินของงวดที่ เก้า นะคะ ธกส.ก็ได้ให้นับไปอีก สาม วันทำการนะคะ นับตั้งแต่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ก็คือเริ่มนับวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า เนื่องจากวันจันทร์ที่ สิบสอง นะคะ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็จะไม่นับค่ะ และนับไปถึงวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า และธกส.นะคะ ก็จะเริ่มทยอยโอนเงินงวดที่ เก้า นะคะสำหรับข้าวสี่ชนิดที่มีส่วนต่างได้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไปค่ะสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าว และเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งธกส.นะคะ ก็ได้ทยอยโอนเงินรอบแรกเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ และรอบที่สอง ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับรอบเก็บตกของเกษตรกรที่นะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ก็ยังมีเกษตรกรบางท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน และวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากธกส.ถึงสาเหตุของการที่เกษตรกรนะคะ ยังไม่ได้รับการโอนเงิน เรามาดูกันค่ะว่ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง สาเหตุแรกนะคะ มาจากบัญชีไม่เคลื่อนไหว ให้เกษตรกรนะคะ ติดต่อธนาคารที่ท่านเนี่ยเปิดบัญชีไว้ค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ มาจากการเปิดบัญชี เนื่องจากอาจจะมีปัญหาที่ซ้ำซ้อนกันนะคะ สาเหตุที่สาม เจ้าของบัญชีนะคะ ไม่ยืนยันบัญชีเดิม สาเหตุที่สี่ ชื่อสกุลของเจ้าของบัญชี หรือว่าชื่อของบัญชีเงินฝาก หรือว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของบัญชีนะคะ ต้องตรงกันกับชื่อหรือว่าหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเกษตรกร ผู้ที่ได้รับสิทธิตามโครงการนะคะ และสาเหตุที่ห้านะคะ สถานะบัญชีเงินฝาก จะต้องไม่หยุดเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าถูกอายัด และชื่อบัญชีเงินฝากนะคะ ต้องตรงกับชื่อของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ และจะต้องปรากฏเพียงชื่อเดียวเท่านั้นนะคะ และหากท่านเนี่ยยังไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าว ให้ท่านนะคะรีบติดต่อธกส.ในพื้นที่ที่ท่านเนี่ยได้เปิดบัญชีไว้ เพื่อแก้ไขปัญหาโดยด่วนนะคะ และนี่ก็เป็นการฝากประชาสัมพันธ์จากธกส.นะคะ ถึงเกษตรกรพี่น้องชาวนาที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินค่ะ สำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร ส่วนต่างประกันราคาข้าวและก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ จะโอนเงินให้กับเกษตรกรภายใน สาม วันทำการ ซึ่งไม่นับวันหยุดราชการและก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นับไปอีก สาม วันทำการค่ะ ตรวจสอบประกันรายได้ข้าวจ่ายส่วนต่างเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนดังนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์ ชองโค ดอท อินแบค ดอท คอม นะคะ กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก โดยระบบนะคะจะแจ้งรายละเอียดของบัญชี จำนวนเงินและก็โครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะคะ ตรวจสอบสถานะบนแอปพลิเคชัน ธกส เอ Mobile ดังนี้ค่ะ หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์ ชองโค ดอท อินแบค ดอท คอม เรียบร้อยแล้วนะคะ หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินนะคะ ได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชัน ธกส เอ Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ ซึ่งดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมกว่า สี่จุดหกแปด ล้านคนค่ะ เช็คผลการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยหากเงินเนี่ยถูกโอนเข้าบัญชีแล้วสามารถรับทราบได้ทันทีค่ะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะแปะลิงก์การตรวจสอบการโอนเงินไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ ก็มีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสอบถามความคืบหน้าของโครงการอุดหนุนค่าใช้จ่ายตามโครงการ สนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าไร่ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ รับสูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน ห้า ไร่ เป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทเข้ามานะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ซึ่งไร่ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นของกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ มาควบคู่กับไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเป็นของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ มีการนำเสนอข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่าไร่ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ถูกโยงงบของกรมการข้าวไปรวมจ่ายกับไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งรัฐบาลอนุมัติหรือว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินงบประมาณไร่ละ หนึ่งพัน บาท อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ และจะได้จ่ายให้พี่น้องไปส่วนแรกแล้ว สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์แปด ล้านบาท แต่ยังไม่ครบตามที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติไว้ รัฐบาลนะคะจึงได้โยงงบของกรมการข้าวอีกจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท เพื่อนำมารวมให้ครบกับวงเงินงบประมาณที่คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ งบของกรมการข้าวจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท เป็นเงินเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะ ซึ่งมีการพูดคุยกันภายในหน่วยงานนะคะ ว่าจะนำมาโอนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยโอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยจ่ายให้ไร่ละ เจ็ดร้อย บาท สูงสุด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ จึงทำให้ไร่ละ เจ็ดร้อย บาทหายไปนะคะ เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยโยงงบที่จะโอนให้กรมการข้าว มารวมจ่ายเข้ากับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แทนที่เกษตรกรชาวนานะคะจะได้เพิ่ม สาม เด้งนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยได้แค่ สอง เด้งค่ะ หรือว่าบางคนได้เพียง หนึ่ง เด้งเท่านั้นนะคะ เพราะการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วจำนวน เก้า งวดนะคะ แทบจะไม่มีเงินส่วนต่างเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเลยนะคะ สรุปก็คือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ดึงงบประมาณที่จะโอนให้กรมการข้าวจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท จากเดิมนะคะที่มีการพูดคุยกันภายในว่าเงินส่วนนี้เนี่ยกรมการข้าวนะคะจะโอนตรงให้พี่น้องชาวนาไร่ละ เจ็ดร้อย บาท สูงสุด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไร่ละ เจ็ดร้อย บาทจะเงียบหายไปค่ะ และไม่มีการออกมาแถลงการใดๆของกรมการข้าว และหากรัฐบาลนะคะมีการโยกงบมาทดแทนในส่วนที่ดึงไปจากกรมการข้าวนะคะ หรือว่ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางช่องของเราเนี่ยจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ เรามาดูการเยียวยาน้ำท่วมกันค่ะ ซึ่งแยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่ง กรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูกนะคะ มีพืชตายหรือว่าเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟู หรือว่าเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีกนะคะ ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ในอัตราดังนี้ค่ะ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่พืชผักนะคะ ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆนะคะ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาทค่ะ และพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดจำนวน หกสิบห้า จังหวัดนะคะ และตอนนี้มีการจ่ายแล้ว สามสิบ จังหวัด และกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กำลังเร่งดำเนินการจ่ายเยียวยา เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับความช่วยเหลือได้รวดเร็วที่สุดค่ะ หากท่านใดนะคะยังไม่ได้รับการเยียวยาสำหรับพืชไร่พืชสวนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยนะคะ แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการเร่งสำรวจความเสียหายและจ่ายเงินเยียวยาค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นการเยียวยาน้ำท่วม ที่เป็นกรณีบ้านเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนะคะ ได้รับความเสียหายค่ะ หลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ โดยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นหน่วยงานรับงบประมาณนะคะ และจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผ่านธนาคารออมสินค่ะ ให้เบิกจ่ายในงบเงินอุดหนุนลักษณะเงินอุดหนุนทั่วไป และให้สามารถถัวจ่ายข้ามจังหวัดได้ด้วย เงินช่วยเหลือนะคะ มีอัตราตั้งแต่ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท ซึ่งแยกเป็น สาม กรณีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กรณีที่อยู่อาศัยประจำนะคะ อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง ติดต่อกันตั้งแต่ หนึ่ง วัน แต่ว่าไม่เกิน เจ็ด วัน และทรัพย์สินนะคะ ได้รับความเสียหายหรือว่าถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า เจ็ด วัน แต่ว่าไม่เกิน สามสิบ วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทค่ะ สอง กรณีที่พักอาศัยนะคะ อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า สามสิบ วัน แต่ว่าไม่เกิน หกสิบ วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ เจ็ดพัน บาท สาม กรณีที่พักอาศัยนะคะ อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน หกสิบ วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ เป็นกรณีบ้านเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้าง ได้รับความเสียหายนี้นะคะ จะเป็นการเยียวยาตามระยะเวลาที่ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งเยียวยาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพัน บาทค่ะสำหรับรายชื่อจังหวัดนะคะ ที่ได้รับการเยียวยาน้ำท่วมค่ะ รายชื่อจังหวัดทั้ง หกสิบหก จังหวัดนะคะ รวมถึงพื้นที่กรุงเทพ ท่านเนี่ยสามารถตรวจสอบรายชื่อ ตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูเงื่อนไขกันค่ะ เงื่อนไขแรกนะคะ ต้องเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ หกสิบเจ็ด จังหวัดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ และมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่ออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านในแต่ละพื้นที่นะคะ ประสบสาธารณภัย และผ่านการตรวจสอบ และก็ได้ยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องผ่านการตรวจสอบ และก็ยืนยันข้อมูล จากสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ข้อสองนะคะ ต้องเป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝน ปี สองห้าหกห้า ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า กรณีที่ประสบภัยหลายครั้งนะคะ ให้ได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวค่ะ ข้อสามนะคะ หลักฐานการขอรับความช่วยเหลือ คือบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านที่พักอาศัย กรณีเป็นบ้านของตัวเองนะคะ หากเป็นบ้านเช่าต้องมีสัญญาเช่าบ้านหรือว่าหากไม่เข้าเงื่อนไขทั้งสองกรณี ต้องให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่น ร่วมกับผู้นำชุมชนตรวจสอบข้อเท็จจริงและลงนามรับรองร่วมกันอย่างน้อยสองในสามค่ะ ข้อสี่นะคะ จ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสิน ในระบบพร้อมเพย์นะคะ และภาครัฐเนี่ยจะดำเนินการจ่ายเยียวยาภายใน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะคะ ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยจะต้องเร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้เสร็จภายใน หกสิบ วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีนี้อนุมัติค่ะ และท่านนะคะไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีธนาคารออมสิน คำว่าพร้อมเพย์นะคะ หมายถึงธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าท่านนะคะต้องผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นพร้อมเพย์ และธนาคารต้นทางนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการโอนเงินให้แก่ท่านนะคะ ก็คือธนาคารออมสินค่ะ ซึ่งจะต้องโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่านนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ท่านเนี่ยจะต้องไปเตรียมนะคะ คือการผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เข้ากับเลขบัตรประชาชนนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของการเยียวยาน้ำท่วมค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งมีการเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ และในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เปิดให้มีการแก้ไขนะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสิทธิและสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ และในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ได้มีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติรอบแรกออกมาแล้วนะคะ สำหรับรอบแรกที่มีผู้โดนตัดสิทธิ์เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งล้านกว่ารายค่ะ สำหรับรอบแรกนะคะ ผู้ที่ตรวจสอบคุณสมบัติณปัจจุบันที่ขึ้นสถานะว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ นั่นหมายความว่าท่านเนี่ยโดนตัดสิทธิ์อย่างถาวรแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นรัฐบาลเขาได้เปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยไปแก้ไขแล้วค่ะ สำหรับท่านที่ตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นสถานะว่าสมบูรณ์นะคะ ท่านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะคะ ต่อจากนี้ก็รอให้หน่วยงานของรัฐนะคะ ตรวจสอบคุณสมบัติรอบที่สอง ซึ่งจะมีการประกาศผลนะคะ ประมาณกลางเดือนมกราคม สองห้าหกหก ค่ะ และสำหรับคนที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติรอบที่สองนะคะ ท่านนะคะจะต้องยืนยันตัวตนที่กรุงไทยหรือว่าธกส ธนาคารออมสิน และสำหรับคนที่ไม่ผ่านในรอบที่สองนะคะ ท่านเนี่ยยังสามารถกดอุทธรณ์ในระบบได้ด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ระบบจะขึ้นให้อุทธรณ์ได้ค่ะ และคาดว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะคะ ก็จะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ ผ่านบัตรประชาชนค่ะ และนี่นะคะก็คือการกำหนดและการทำรายการคร่าวๆสำหรับโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นมาตรการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะคะ คือ มาตรการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ลด สาม เดือนนะคะ ซึ่งมีการลดมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า แล้วค่ะ และเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้ว ซึ่งมาตรา สามสิบสาม นะคะ ลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ลดจาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ มาตรการลดค่าไฟนะคะ ซึ่งลดมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วค่ะ และเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนธันวาคม ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับการลดเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ในส่วนของบิลแจ้งค่าไฟฟ้านะคะ ถ้าท่านเนี่ยสังเกตใบแจ้งหนี้ค่าไฟนะคะ จะเห็นว่าถ้าใช้ไฟน้อยกว่า ห้าร้อย หน่วยนะคะ ในบิลแจ้งค่าไฟ จะระบุว่าท่านเนี่ยได้รับส่วนลดจากมาตรการเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า เป็นจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการลดให้อัตโนมัตินะคะ
ประเด็นต่อมานะคะ เรามาดูเงินช่วยเหลือสำหรับกลุ่มเปราะบางและก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะ ซึ่งในเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ ก็ยังมีเงินเข้าปกติค่ะ และยาวไปถึงเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะคะ วันที่หนึ่ง เงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท และเงินค่าแก๊ส หนึ่งร้อย บาทนะคะ สามารถใช้ได้ สาม เดือน หนึ่ง ครั้ง และค่าเดินทาง ห้าร้อย บาทเข้าปกติค่ะ วันที่ เก้า นะคะ เบี้ยผู้พิการ เบี้ยสูงอายุ เด็กแรกเกิดเข้าปกติ เดือนนี้นะคะ เข้าวันที่ เก้า ค่ะ เนื่องจากวันที่ สิบ นะคะ เป็นวันหยุด วันที่ สิบแปด สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะ ก็จะมีเงินค่าน้ำค่าประปาที่ท่านเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าและก็การประปาไว้แล้วนะคะ และค่าน้ำค่าไฟนะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านนะคะจะต้องจ่ายเองตามปกติค่ะ และในเดือนต่อไปนะคะ ทุกวันที่ สิบแปด ก็จะมีการคืนเงินกลับเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนะคะ ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท สำหรับค่าไฟฟ้านะคะ ส่วนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทแรกนะคะ เข้าบัตร e-money ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ สะสมได้ และวันที่ ยี่สิบสอง ก็เหมือนเดิมนะคะ สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะมีเงินผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาท หรือว่าเงิน e-money นะคะ สามารถกดเป็นเงินสดหรือว่าสะสมได้ค่ะ ก็มีหนึ่งรายการนะคะ ที่เข้าทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน ซึ่งหยุดจ่ายไปนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็คือเงินผู้สูงอายุ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ และก็ยังไม่มีการประกาศนะคะ ว่าจะกลับมาจ่ายได้ตอนไหน หากมีความคืบหน้านะคะ ทางช่องเราเนี่ยจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ ว่าอยากจะให้ภาครัฐนะคะ ช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ